The passion.
ทำไมถึงอยากปลูกผัก ก็ อยากได้สุขภาพดีๆ อยากได้กินผักที่ไม่มีสารพิษ เริ่มต้นปลูกผักนี่ทำเองหมดเลย ก็คือ ตั้งแต่โต๊ะที่จะใช้ปลูกผัก ตั้งแต่ราง คิดคำนวณขนาดโต๊ะอะไรต่างๆ แล้วก็ประกอบเองทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เพราะว่าอยากรู้ว่าเรา ทำอะไรทุกอย่างด้วยตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น ได้ไหม สุดท้ายมันก็เราทำได้ ถ้าเราตั้งใจ ถ้าเราคิดจะทำ ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถที่เราจะทำหลังจากนั้นก็เริ่มต้นเพาะเมล็ดผัก รากเริ่มงอกออกจากเมล็ด เริ่มอนุบาลผัก จนกระทั่งผักโตเต็มวัยที่สามารถเก็บมากินได้ เก็บมาให้คนในครอบครัวกินก่อน ทุกคนบอกว่าผักอร่อย กรอบ ไม่ขม มันก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นเนาะกล้าเก็บผักที่เราปลูกเอาไปฝากญาติผู้ใหญ่ เอาไปฝากญาติพี่น้อง หลังจากนั้นมันได้เสียงตอบรับกลับมา มันก็ยิ่งตอกย้ำความสุขให้เราว่า เอ้ย ผักกรอบเนาะ ผักอร่อยอะอร่อยจริงๆล็อตแรกผ่านไป เหมือนไม่มีอุปสรรคอะพอปลูกแปลงที่สอง มันก็เริ่มมีแมลง เหมือนเขารู้ว่า เอ้ย บ้านนี้มีปลูกผักอะก็เริ่มมีหนอนผีเสื้อ ก็ไปหาผลิตภัณฑ์ที่เป็นไบโอ เป็นอะไรที่สกัดจากธรรมชาติมาป้องกันทำในเชิงป้องกันไม่ได้ทำในเชิงแก้ปัญหา มันก็เลยทำให้ปัญหาไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไร แต่ก็ต้องคอยสังเกตว่าเขาไม่สบายหรือเปล่า หรือว่าเขามีความเจ็บป่วยตรงไหน ก็ต้องคอยสังเกตแล้วก็คอยแก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆ มันไม่มีสูตรสำเร็จว่าวันนี้เราปลูกแล้วอีก 45 วันเราก็จะเก็บกินได้ โดยที่ไม่เกิดปัญหาอะไรระหว่างทาง ปลูกผักก็ ให้แง่คิดชีวิตได้เหมือนกันนะ ต้องรู้จัก ลงมือทำ เพราะความสำเร็จอ่ะมันไม่ได้เจอได้ในเร็ววันอ่ะ แต่ความสำเร็จอ่ะแค่รออยู่ข้างหน้า สุดท้ายเนี้ยก็อยากฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี กินอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ทำตัวเองให้มีความสุขในทุกๆวัน สุขภาพหาซื้อไม่ได้ แต่ว่าเราสามารถเติมเต็มสุขภาพที่ดีๆ ให้เราไปซื้อไปหาของที่ดีๆ ที่มีประโยชน์พอสุขภาพเราดีแล้วเราจะสามารถสู้กับอุปสรรคได้ทุกๆอย่างทำให้เรามีความสุขกับชีวิตได้
The passion.